กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ซ้อเขียวพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ สามเซียนดังนะคะ สามเซียนดังจะมีใครบ้างนะคะ ก็จะมีอาจารย์เซียนหนองหานนะคะ เซียนสกลคนอุดรนะคะ แล้วก็พ่อเซียนเพ็งค่ะ สามเซียนนี้นะคะ งวดเมื่อกี้แตกปัง 85 ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชม DNA กันนะคะ แตกยังไงมายังไงคุยกันก่อนนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็ปล่อยไปแล้ว 3 คลิปแล้วนะคะ ทั้งลาวทั้งไทยนะคะ ปล่อยให้พี่น้องเราได้ชมกันแบบจุใจเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงของวันที่ 25 ธันวาคม 67 แล้วนะคะ พี่น้องคะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้นะคะ สำหรับตัวเลขทุกแนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องฝากไว้ให้เป็นแนวทางเนาะ พิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อตัวเลขแต่ละตัวนะคะ พี่น้อง ตัวเลขของวันนี้นะคะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ แตกวิ่ง แตกในชุดวินนะคะ แตกในชุดวินมี 5 มี 8 นะคะ ดูเลยแล้วกันนะคะ แตกในชุดวินนะคะ มี 5 มี 8 มี 9 มี 2 นะคะ มีหมดเลยนะคะ จับคอรัดกันมาเลยพี่น้อง 85 เห็นปะ เข้า 85 นะคะ อันนี้ก็เข้า 92 นะคะ โอ้โห เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ สำหรับพ่อเซียนเพ็งนะคะ ของวันที่ 23 เนาะ ค่ะ แล้วเป็นไง วิ่งไม่มาเราก็มาจับชุดนี้วินได้ อาจารย์จับให้ไม่ถูกใจเราจับเองได้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ เราก็จะไปตามต่อเลยนะคะ ในของเซียนหนองหานค่ะพี่น้อง เซียนหนองหานก็มาเหมือนกันนะคะ เซียนหนองหานก็มาในรูปแบบเดียวกันเลย วิ่ง 9 นะคะ เข้าวิ่ง 9 นะคะ ของอาจารย์เซียนหนองหานเนาะ เข้า 5 เข้า 8 เข้า 2 ในชุดวิน จับคู่แตก 92 นะคะ อาจารย์ไม่จับเลยนะคะ ไม่จับคู่แตกให้เราเลย น่าเสียดายมากนะคะพี่น้อง มีแต่จับชุดวินเองทั้งนั้นเลยนะคะ เบิ่งดูเป็นตาหน่ายเนาะพี่น้อง เลขอาจารย์เข้าอยู่เด้ แต่จับไม่ถูกตัวนะคะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ขนาดเจ้าของตัวเลขเองแท้ๆยังจับบ่ถูกอยู่ แล้วเราจะไปจับถูกได้ไงนะคะ แล้วก็งวดนี้จะมีเซียนสกลคนอุดรมาด้วยนะคะ แต่ก็ไม่มี DNA นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะมาเปิดตัวอีกรอบนะคะ เพราะว่าพ่อเซียน เซียนสกลคนอุดรนี่นะคะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่เข้ามาค่ะ สูตรเก่าเพิ่นมันหลุดนะคะ ก็เลยทำสูตรใหม่เข้ามาโชว์ให้เราดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ พี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ หลุดพ้นในข้อเข็ญเกณฑ์ร้ายทั้งหมดทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนานะคะ พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่ว่าเลิศล้ำนะคะ พรใดที่ท่านอธิษฐานจิตให้กับบุคคลอื่น หรือว่าให้กับตัวเองนะคะ ก็ขอให้สำเร็จแล้วก็เพิ่มพูนให้กับบุคคลที่ให้มาทุกๆนานาประการจงสำเร็จ ณ โอกาสนี้ด้วยเถิด สาธุค่ะ สาธุเนาะ เราเจอกันทางช่องทุกวี่ทุกวันนะคะพี่น้อง ไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะคะ คริสต์มาสผ่านไปรับของขวัญใหญ่ๆโตๆกันนะคะ เราก็จะไปเจอกับวันเทศกาลปีใหม่อีกนะพี่น้อง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น <laughs> นะคะ ค่ะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ ทางโรงเรียนของน้องพุทโธก็จับของขวัญกันนะคะ สำหรับเด็กๆเนาะ ไม่รู้จะไปโรงเรียนได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อากาศหนาวนะคะ เปลี่ยนอากาศก็เป็นหวัดเป็นไข้กันเนาะ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาวกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสกับการศึกษาการเล่าเรียนหรือว่าการงานของเรานะคะ ทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ <laughs> นะคะ ดูแลตัวเอง นอนหนาวห่มผ้าดีๆเด้อพี่น้อง กอดผ้าห่มหนาๆเลยนะคะ พี่น้องคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองนะคะ พี่น้อง ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยความรักและเป็นห่วงจากซ้อเขียวค่ะพี่น้อง ตามตัวเลขแนวทางของสามเซียนดังนะคะ เริ่มเลยนะคะ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดได้เลยนะคะ สำหรับอาจารย์แรกนะคะ อาจารย์เซียนสกลคนอุดรเปิดตัวใหม่ครั้งแรกอีกแล้ว ในสูตรใหม่ไม่ลองไม่รู้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง 25 ธันวาคม 67 วิ่ง 7 และวิ่ง 7 เม็ดเดียวนะคะ ชุดวินมี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 นะคะ จับคู่แตกนะคะ จับคู่แตก 70 71 72 73 74 และ 75 นะคะ แคปหน้าจอพิจารณากันได้เลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เป็นเลขสูตรใหม่มาแรงแซงแน่นอนว่าซั่นค่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ ขอให้เป็นจริงนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่ง เซียนสกลคนอุดรเปิดตัวใหม่รอบแรกนะคะ 25 ธันวาคม 67 วิ่ง 7 เม็ดเดียว วินมี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 จับวินได้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จัดให้เอาวินมาวินเองเลยก็ได้นะคะ คู่เด่น 70 71 72 73 74 และ 75 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง แล้วเราก็จะไปตามกันต่อเลยนะคะ ในชุดหวยลาวพ่อเซียนเพ็งนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวของซ้อเขียวกับลุงส่งจะตามไปเรื่อยๆนะคะ เอาแบบทันท่วนเนาะพี่น้อง มันหลายธุระหลายอันก็เลยบ่ได้เว้ากันง่ายนะคะพี่น้อง เอาแบบจันจอรถพี่น้องค่อยบ่ลืมตัวเลขเนาะ <laughs> ค่ะ อ่ะ ตามต่อเลยนะคะ สำหรับหวยลาวพ่อเซียนเพ็งนะคะ 25 ธันวาคม 67 จับคู่ให้นะคะ วันที่ 25 นะคะ วิ่ง 0 และ 3 บนล่างค่ะ วิ่ง 0 และ 3 บนล่าง ชุดวินมี 2 มี 8 มี 9 มี 4 นะคะ คู่เด่น 02 03 08 คู่รอง 34 32 38 นะคะ แล้วก็ตัวกัน 00 และ 39 3 ตัวแตก 498 493 นะคะ พี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ ก็ทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะ ค่ะ หวยลาวพ่อเซียนเพ็ง 25 ธันวาคม 67 นะคะ วิ่ง 0 และ 3 บนล่างค่ะ ชุดวินมี 2 มี 8 มี 9 มี 4 นะคะ คู่เด่น 02 03 08 คู่รองก็ 34 32 38 ตัวกัน 00 และ 39 ค่ะ พิจารณาเลยนะคะ ส่วน 3 ตัวแตกนะคะ 498 493 ค่ะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ตามแนวทางของทุกท่านนะคะ ไม่ชอบที่อาจารย์จับคู่ให้จับชุดวินมาจับเองเลยนะคะ ตามที่ DNA เคยแตกมาเนาะ ค่ะ เอาตามต่อด้วยเซียนหนองหานนะคะ เซียนหนองหาน 25 ธันวาคม 67 วิ่ง 4 และ 9 บนล่างค่ะ ชุดวินมี 0 มี 2 มี 8 มี 3 มี 0 มี 2 มี 8 มี 3 นะคะ ในชุดวินเนาะ เด่นนะคะ จับคู่เด่นให้ 40 42 48 93 94 90 นะคะ ตัวกันก็ 44 และ 43 ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ 3 ตัวแตกนะคะ อาจารย์มา 248 238 นะคะ พิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ แคปหน้าจอชอบก็จัด ขัดก็ผ่านตามแนวทางของทุกท่านที่พึงพอใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ทวนอีกรอบหนึ่ง เซียนหนองหาน 25 ธันวาคม 67 ชุดวิ่งนะคะ วิ่ง 4 และ 9 บนล่าง ชุดวินมี 0 มี 2 มี 8 มี 3 เด่น 40 42 48 คู่รอง 93 94 และ 90 ส่วนตัวกัน 44 และ 43 3 ตัวแตก 248 238 ค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ พิจารณาเรียบร้อยแล้วก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขออำลาพาจากไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ